กราบสวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมอีกแล้วนะครับไอ้เหลืองนะเพื่อนๆนะเออวันนี้ผมมาทำคอนเทนต์ดีๆนะเพื่อนๆนะวันนี้ผมจะมาซื้อฟรีนะเพื่อนๆนะเออเป็นไงคอนเทนต์นี้อ่าด้วยทุน สองพันสามสิบสาม บาทนะผมผมจะมาซื้อฟรีนะครับ เออแบบไม่ต้องหมุนมือเลยครับซื้อฟรีอย่างเดียวนะผมเออคลิปนี้พิเศษหน่อยนะผมอ่าเอาใจคนชอบซื้อฟรีนะผม อ่า ขอล้างหน้าก่อนแล้วกันนะครับเออ ขอล้างหน้าไปก่อนนะครับ เพื่อนๆคนไหนเข้ามาชมแล้วกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับเพื่อนนะเออ หรือถ้าอยากได้เงินฟรีโดยที่ไม่ต้องไลค์ไม่ต้องแชร์อะไรนะผมเออให้เข้าไปในกลุ่มนะครับลิงก์อยู่ในกลุ่มใต้คอมเมนต์นะครับเอ้ยลิงก์อยู่ในใต้คอมเมนต์นะครับไม่ใช่ลิงก์อยู่ในกลุ่มเออพูดผิดนะครับลิ้นพันไปหน่อยนะครับ เออ พูดไม่รู้กลัวใครแบบมาแย่งพูดนะครับผมไป ไปเลยดีกว่าครับ ไปครับ bet ห้าก่อนนะครับผมไล่ไปนะครับผม มาวันนี้ผมจะได้เท่าไหร่กันนะครับผม เออ ไปครับ เออ ซื้อฟรีมาแปดครั้งครับผม ไป จะได้กับเขาหรือเปล่านะครับ คอนเทนต์นี้จะ work ไหมไม่รู้นะครับ เออปัดสิ่งชั่วร้ายออกนะครับเออมา
两倍，
นั่นไง โอ้โห
四倍，
โอ้โห รองเท้ารองเท้า
五倍，
โอ้โหนะโอ้โห
八倍，
ไม่งอรองเท้าก็ได้ครับโอ้โห ซื้อฟรีสองร้อยนะเพื่อนนะ เฮ้ยไม่ใช่สามร้อยครับเพื่อนนะ bet ห้านะครับ โอ้โห ถือว่าได้อยู่นะครับผมพันหกนะครับไปต่อนะครับ โอ้โห คลิปนี้จะจบสั้นหรือเปล่านะครับ ไปครับบวกมาสามพันนะครับผม อ้าว ปัดสิ่งชั่วร้ายออกไปอีกนะครับหนึ่งที
两倍，
ไปครับโอ้โห กระทะมา
四倍，
โอ้โหกระทะไม่มาครับไปครับ โอ้โห สองธงครับสองธง อ้าวเฉียบไป
两倍，四倍，
ไป เออยาวๆ
五倍，
โอ้โห อีกธงหนึ่งนะผม เออ อีกธงหนึ่งนะครับ
两倍，
โอ้โห ไม่ผ่านนะครับ โอ้โห ถือว่ากำไรนะครับ สำหรับการซื้อฟรีครั้งแรกนะครับผมนะ เออ สเต็ปครับ ล้างหน้าออกอีกทีนะครับ เออ นี่คือสูตรครับผม ไม่แนะนำให้ทำตามนะเพื่อนนะ รับชมเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ เพื่อความสะใจของเพื่อนๆเองนะครับผมนะ ถ้าผมเสียนะครับนะ เออ ไปครับ ขยับเบ็ดครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบครับ อื้อหือ มา พูดมาก อายเจ็บคอ เออ แต่ถือว่าเล่นช่วงนี้ถือว่าดีนะครับผม หัวค่ำนะครับ สี่โมงห้าโมงครับช่วงนี้นะ เกมจะแจกหน่อยนะเพื่อนๆนะ เออ ไปครับ ไม่รอแล้วผม สิบครั้งนะครับ หมุนฟรีสิบครั้งไป เออ ไป เออ ปัดสิ่งชั่วร้ายออกไปนะครับ ปัดสิ่งชั่วร้ายออกไป
两倍，
เข้าไหม คูณหก
四倍，
โอ้โห เอานะครับ ได้กำไรหรือไม่ได้นะวันนี้ โอ้โห ปัดอีกแล้วหนึ่งทีนะเพื่อนนะ เออ
两倍，
ปัดอีกแล้วหนึ่งทีนะครับ
四倍，
อือหือ ไป ไปอีก โอ้โห เงียบกริบนะครับ อย่างเงียบนะครับ โอ้โห อย่างเงียบนะครับ อย่างเงียบ ให้แค่นั้นเหรอครับผม โอ้ ไปครับ อีกสองครั้งนะ อีกสองครั้งนะ เออ อืม ขาดทุนแน่แล้วผม
两倍，
โอ้โห ไม่กระจายกันอยู่นะ มาเรียงกันอยู่นะครับ โอ้โห โคตรสวยเลยครับ <laughs> เออ ไปใหม่นะเพื่อนนะ อ่า ไม่ถึงครับ อ่า เบ็ดสามสิบกันไปเลยนะเพื่อนนะ เออ ต้องใจใจหน่อยนะครับ ใจใจหน่อยครับ ที่จะทำคอนเทนต์นี้ต้องใจใจหน่อยนะครับ เออ นะครับ ถ้าไม่ได้ก็เบรกไปก่อนนะครับผม นะเหลือแค่ห้าร้อยครับผม เออรอบนี้ เล่นหมดไม่ได้นะครับผมเล่นอย่างมีสติแล้วจะมีสตังค์นะเพื่อนนะ เออ ไป
两倍，
ไป
四倍，
ไป เออ
六倍，
โอ้โหไม่ได้นะครับ อืม สวยๆครับ พันสองครับคูณหกนะเมื่อกี้ เออไปต่อ มาให้แค่นี้หรือเปล่า เออ สวย อือหือ ไปอีก ธงแดงมาปัดเป่าความชั่วร้าย ปัดไปดี
两倍，
ปัดไปดีโอ้โหอย่างเงียบนะครับ อ่ะ
四
อย่างเงียบนะโอ้โหแค่นี้เองนะครับ
倍，
ปัดเป่าอีกแล้วนะครับปัดเป่านี่ปัดเข้านะครับนี่ปัดปัดวายเข้านะปัดวาย
两倍，
สวย คูณสองไป
四倍，
เอมาเออ
六倍，
เออ ไปโอ้ยวายไปอยู่ไกลเกินมาคูณแปด
八倍，十倍，
รองเท้าไหมโอ้โอ้โห
十
โอ้โหรองเท้าไม่มานะผมโอ้โหได้มาแล้วครับห้าพันนะผมคูณสองพันนะเพื่อนนะเออ
倍，
ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะเพื่อนนะ โอ้โห เหลือ free spin อีกสามครั้งนะเพื่อนนะ เออเฮงเว้ยเฮงเว้ยวันนี้วะ สูตรซื้อฟรีนะครับ โอ้โห อือหือได้วายมาเพิ่มสองครั้งนะครับ ไปอีกโอ้โหอยู่ไกลเกิน
两倍，
เออถึงจนได้นะถึงอยู่นะครับ
四倍，
โอ้โห ไปนะครับอีกหนึ่งทีนะครับ เออมาอยู่ใกล้ๆหน่อยครับวายเออ
两倍，
โอ้โห
四倍。
โอ้โห เหลือหนึ่งครั้งครับไปต่อนะครับโอ้เรียบร้อยครับ โอ้ ได้กำไรมาสามพันนะเพื่อนนะสำหรับคลิปนี้ โอ้แค่นี้ก็พอนะเพื่อนนะแค่นี้ก็ได้แล้วผมไม่จำเป็นต้องเอาถึงหลักหมื่นหลักแสนเหมือนคนอื่นเขานะผมแค่นี้ผมก็พอใจแล้วเพื่อนนะเออ อย่าลืมกดเข้ากลุ่มผมด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะเพื่อนนะ กดเข้าได้เลยนะเพื่อนนะเข้าฟรีนะครับ เออมีกิจกรรมให้ทำด้วยครับ ในส่วนของคลิปนี้ผมต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะผมเดี๋ยวผมกลับมาอัดให้ดูใหม่อีกนะครับสวัสดี